สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศฝนตกอยู่ที่ชัยภูมิค่ะ รถลาก็แล่นไปแล่นมาตามปกตินะคะ วันนี้พาชมธรรมชาติฝนตกค่ะ อากาศเย็นสบายสบายดูบรรยากาศฝนตกเราก็ต้องกางร่มค่ะรถใหญ่ก็สะดวกสบายนะคะ เวลาฝนตกค่ะ รถเล็กก็จะลำบากค่ะ เพราะว่ามันเปียกนะคะ แล้วคนมาถ่ายรูปคนชอบกล้องก็ต้องกางร่มค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ มันอากาศนะคะเย็นสบายสบายภายใต้ ฝนตกค่ะ รถใหญ่แล่นมาแล้วนะคะ รถเล็กก็จะลำบากค่ะภายใต้อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยนะคะพาชมวันนี้ฝนตกค่ะฝนตกนะคะ ชมบรรยากาศอากาศเย็นสบายสบายวันนี้ค่ะฝนตกเดินชมธรรมชาติค่ะ บริเวณหน้าบ้านเลยล่ะค่ะ ชมธรรมชาติฝนตกนะคะ คนชอบบรรยากาศอากาศเย็นสบายสบายค่ะ รถเล็กก็จะลำบากนะคะช่วงฝนตกค่ะ รถใหญ่ก็สะดวกสบายค่ะพาชมบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ค่ะ อากาศเย็นสบายสบายพาชมธรรมชาติฝนตกฝนตกค่ะ วันนี้ชมธรรมชาติฝนตกนะคะ อากาศเย็นสบายสบายค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาชมฝนตกละค่ะตอนนี้ค่ะ บรรยากาศนะคะกางร่มชมธรรมชาติฝนตกค่ะ คนชอบอากาศเย็นสบายสบายพาชมธรรมชาติความสวยงามค่ะ ถัดไปด้านนู้นก็จะเป็นต้น หางนกยูงค่ะ ดอกสีแดงค่ะอระอารามมองเห็นอยู่นะคะ ด้านหลังนู้นนะคะ บรรยากาศดูรถเล็กค่ะ ฝนตกลำบากนะคะ รถคันเล็กๆ ฝนตกก็ลำบากหน่อยค่ะ บรรยากาศคนมีรถคันเล็กๆ ฝนตกก็จะลำบาก รถใหญ่ก็จะสะดวกสบายค่ะ เพราะเรานั่งอยู่ข้างในก็จะไม่เปียกฝนไงคะตอนนี้รถคันใหญ่ก็กำลังแล่นมาเช่นกันนะคะ รถคันใหญ่ก็จะไม่เปียกฝนค่ะ แต่รถคันเล็กก็จะเปียกฝนนี่รถคันใหญ่มาแล้วจ้า บรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมธรรมชาติช่วงฤดูฝนค่ะพาชมธรรมชาตินะคะ อย่างไรก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ คนชอบกล้องก็ต้องกางร่มค่ะ กางร่มกันฝนค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาชมฝนตกนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ บรรยากาศคนพาชมธรรมชาติ ภายใต้อุณหภูมิวันนี้ค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ อุณหภูมิค่ะ ติดบวกค่ะ 25 องศาค่ะ ฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ชัยภูมิฝนตกนะคะ กางร่มกางร่มค่ะ บรรยากาศค่ะ คนชอบชมธรรมชาติพาชมความสวยความงามค่ะ เดินบนริมฟุตบาทนะคะก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ารถลาก็แล่นไปแล่นมาเช่นกันนะคะบรรยากาศรถใหญ่มาแล้วค่ะ ต่อไปก็มีรถเล็กค่ะ รถเล็กก็มีหลังคาด้วยค่ะเป็นสามล้อพ่วงค่ะ มีหลังคานะคะ ไม่เปียกฝนเช่นกันนี่ค่ะ รถเล็กมาแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรถใหญ่เช่นกันนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รักทุกคนคิดถึงทุกคนค่ะ love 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 อ่ะ